เออ
ป๊าด
เอาไปนี่
มื้อนี้คือ มื้ออีหยังเนาะวะ จุตอนแลง
มันกันเส้นครับ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เลิกงานยามแลงหรือว่าเลิกงานตอนเย็นนะกดหนึ่งเด้อพี่น้อง
เปิดเพลงกวนวะ
สองภาษาสองภาษาเด้อ
เปิดเพลงกวนวะ
จุตอน เลิกงานครับ
ฮะโอ้อื้ออื้อแต่อื้ออย่าง
ว้าย ว้าย กินน้ำเปล่าก็เฮ็ดหน้าบูดแหม
สุดยอดเลย
แม่นบ่เนี่ย เปิด
ได้การอยู่
อ่า อันนี้เฮ็ดหยังครับนี่
ซอยครับ
ว้าย
ผมชอบซอย
จะคำเนี่ยมาเนี่ย โอ้ยใหญ่โพดเครื่องหนึง นี่ เอานี่ดีกว่า
ลูกเต๋าลูกเต๋า
เนี่ยลูกเต๋าพี่น้อง
เล็กน้อยปะดับขาวปะ
อืม น้ำลำไยบ่
น้ำลำไยเลยเนาะ
เก่งห้วยนี่ครับ
อืม
ลวกให้แซ่บนะ
อู้มันเย็นบ่เสียมา
เดี๋ยวมันเย็นแล้วครับ
ไอ้แช่เย็น ผมนี่แหละเอามาแช่น่ะผมเห็นมันตากแดดน้ำแข็งมาหน่อยนึงก็เลยเอามาแช่
อือหือ
เราแก้กระเทน้ำแข็งลง
ต้มข้าวนึงไป
น้องหวานมาส่งไป น้องหวานมาส่งโทรบอกแม่คนมีเบอร์
พี่น้อง
เดี๋ยวมึงก็น่ามี
เหี้ย
อืม
มึงก็น่าโอ้ยบ่มีวะ
ให้น้องหวานมาส่ง
ทำอะไรกินครับวันนี้ พ่อครัว
คนคนปลาทู
หัวปลา
โอ้มันต้องแต่งก็ให้แกเอง
หัวปลาหัวฟู
ปลาทูครับ
ปนปลาทูใส่ใบเลื่อยเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ย
ออมออมออมเงี้ย
พิสดารครับ
อันนี้ออม
ได้ทุกอย่าง
เนื้อ ใส่ทุกอย่างบ่ใส่เพี้ยใส่บักขามน้ำบ่
ใส่ใจน้ำครับ
โอ้ย เมนูอาจารย์แชมป์ตัวนี้
ชิมนะครับจานแชมป์
โอ้ย ออมเมล็ดบ่
ครับ
ปาด
สุดสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิบ่โอ้ยอำเภอใดสุวรรณภูมิ
อำเภอไอ้บางพี่ครับ
สุดวัน
บางพี่บ่โอ้ย
ครับ
น่าสิยกหลายรอบเลยนะ บางพี่
มันอีหยังกันแต่แต่สนามบินสุวรรณภูมิมัน
โอเคบ่รสชาติ
สมุทรปราการปะ
ว้าย
สมุทรปราการ
รสชาติดี
สุดจัดเลยวะ โอ้ย
พี่โกงครับดอกก็ได้ยินดีว่าข่อย
โอ้ยมักแนวห่อนๆไหม
หมกมุ่นมากเรื่องนี้
อันกินแล้วคือต้องเป่าไหม
ใช่เลือดบ่
ใส่แล้ว
โอ้ใช่แล้วครับโอเคได้แล้ว
โอ้ย
ทำเหมือนรู้อ่ะ
เดี๋ยว ดับข้าวกัน
โอ้ยคือใส่เลือดจังได
กลม
อันนี้ก็เมนูตอนเย็นนะครับ ก็มีอ่อม อ่อมสุวรรณภูมิบ่
หอมเปรี้ยวหวาน
อ่อมเปรี้ยวหวาน
สูตรสุวรรณภูมิครับ
ส้มบ่ สูตรสุวรรณภูมิบ่
ครับ
แล้วก็ก้อยตอนแรงฮะ
สุวรรณภูมิ สมุทรปราการนะ
แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะฮะ
เพราะมันจะเป็นศูนย์รวมของภาคทุกภาคจะอยู่ด้วยกัน
แล้วก็มีไอ้ ยาฆ่าเชื้อเนาะตอนแรงก็ประมาณนี้แหละครับ
ลุงจะอะไรอะไร
เดี๋ยวเบิ่งอาจารย์
จุดจุดจุด
อาจารย์โป้งรับประทานครับ
นี่กัดดากดูดเลยนี่
ว้าย
ครับ
แวมไพร์บ่ ว้ายคักแท้
ได้การอยู่ได้การ
แมน
ลองลองคอนเทนต์กัดเบิ่งอ่ะ
ก็
กัดถุงเลือด
อันนี้ก็โดนโดนเด้เทื่อหนึ่งเนาะ
บ่เฮ็ดละเฮ็ดเอาเอาเลือดมาทาปาก
บ่ได้กินดุเด้โดนโดนครับ
ไปยื่นคางไปยื่น
อันนี้ตรงมียาฆ่าเชื้อนำเด้
กินแล้วหยาเนี่ยนี่กินแล้วต้องย่างไปดงเนี่ยนี่
ก็ขออนุญาตรับประทานนะครับอืม
กินอะไรเนี่ย
ไม่ได้ไปแล้ววันนี้
อืม อืม
สะเดาครับ
อ่ะพี่น้อง
เอิ้นเลยเว้ย
สะเดาก็มีสะเดาก็มี
เบิ่นเราเอิ้นอยู่เอิ้นอยู่ว่างั้นอีกเทื่อนึง
เขาอาบน้ำบ่นะ อะไร
สะเดาอีหยังนี่
อาบน้ำหรือซาหัว
บอล
สะเดาหวานครับ
โอ้กินแล้วมันหวานบ่
ครับ
ว้ายบ่เคยเห็นนะ ตัวเด็กน้อยตัวสะเดาหวาน
เยอะ
ไปเดี๋ยวพอกันใหม่ครับ
ครับ
ว่าสิจับโยกรถเสียแล้วแล้วให้เป็นทาย
คลิปนี้สวัสดีครับ
ยันเพิ่น